ถ่ายไหม นี่เป็นเวลาเราจะซ่อม มันบางเฉพาะจุด ก็คือปล่อยให้แห้งแล้วขัดก่อนสีที่มันเยิ้มออกมานิดๆหน่อยๆอันนี้จุดหนึ่งอันนี้จุดหนึ่งนี่เวลาพ่นอย่าพ่นทั่วไปให้ปรับ หัวกา เป็นหัวกลมสุดเลย อันเล็กเลยเป็นหัวกลมแล้วพ่นระยะห่าง ห่างประมาณฟุตหนึ่งเลยเนี่ยประมาณฟุตหนึ่ง พ่นไปเฉพาะจุดที่ต้องการซ่อมไม่ต้องพ่นทั่ว ให้ละอองลงไป ถ่ายใกล้ๆ มันค่อยๆกลืนลงไป ไม่ใช่ว่าไปจ่อพ่นอย่างนี้นะ พ่นซ่อมอันนี้เราเรียกว่าพ่นซ่อมพ่นเป็นเฉพาะจุดก่อน เมื่อมันได้ที่แล้วเราค่อยมาพ่นรวม อันนี้เราจะพ่นรวมแล้ว เราก็ไล่รวมพ่นรวมไปตามปกติ ทำให้เกิดการหยดขึ้นมาก็เลยต้องซ่อม ถูกไหมครับ นี่ก็คือรอยแผล จะเป็นการซ่อมวิธีซ่อมเฉพาะจุด การซ่อมสีเฉพาะจุด ไม่ใช่ว่าไปพ่นทั้งอัน ขัดตัวนี้ไปก่อน ขัดที่เป็นแผลให้มันเกลือนไปก่อน ถ้ามันลึกเนี่ยต้องใช้โป๊ช่วยโป๊ขาวหน่อยโป๊ขาวหน่อย เล็ก ที่โพอ่ะ ถ้าอย่างนี้เกิดการลึกขึ้นมา เอาโป๊ขาวช่วย แต่พอแห้งเราก็ขัดโป๊ขาวแล้วเดี๋ยวดูตอนวิธีพ่นนะครับ เวลาพ่นเฉพาะจุดนี่มันจะต่างกับ พ่นซ่อมจะไม่เหมือนกับพ่นตอนที่ทำครั้งแรก ปรับหัวปุ่มตรงเนี้ย หัวฉีดเนี่ยให้เป็นหัวกลม ปรับไปสุดเลย เพราะระยะห่างประมาณ1 ฟุตไปที่จุด ที่ต้องการซ่อม ซูมมาดูใกล้ๆ ครับอย่าไปพ่นใกล้ถ้าพ่นใกล้เดี๋ยวมันเยิ้มออกมาอีก เนี่ยพ่นไปละอองมันเป็นจุดเฉพาะจุดเท่านั้นจุดที่ต้องการซ่อมเท่านั้น พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็เข้ามาพ่นเต็ม แล้วเป็นวิธีการซ่อมงานเฉพาะจุดนะครับ